สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ HABC ค่ะ วันนี้นะคะทางศูนย์ของเราเนี่ยก็มี เคสสิวอักเสบนะคะที่ผ่านการใช้ยามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินยาทายาฉีดสิวกดสิวทำเลเซอร์ใช่ไหมลูก นะคะ ทุกอย่างมาแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณแม่ก็ ยังไงนะฟิวมาเจอที่นี่ได้ไงนะ
แม่ search เน็ตครับ แล้วให้พ่อพามา
คุณแม่ search นะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อพามานะคะจำได้เลยนะคะ วันนั้นแบบว่าวันที่คุณพ่อเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดแบบ ไม่หายเนี่ยคุณพ่อเผาร้านแน่ค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวจะ ให้น้องฟิวเล่าประวัตินิดนึง ตอนนั้นไปรักษาที่คลินิกหนึ่งถูกไหมลูก ใช่ แล้วตอนนั้นเขาให้ทำอะไรบ้างของฟิว
ไอกดสิว ฉีดสิว กินยาครับ
อ่าฮะ <laughs> กดสิวฉีดสิวกินยาเลเซอร์ไหม
เลเซอร์
อ่าฮะ
มีบ้างครับ
อ๋อมีบ้างมีเลเซอร์บ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูรูปน้องฟิววันที่มาที่ศูนย์ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จนคุณพ่อต้องแบบว่าตัดสินใจพามา อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อันนี้ของน้องฟิว เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเล็บแบบนี้ฟิวหันข้างนี้ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นของฟิวทำไปประมาณ8ครั้งอะนะคะ เนี่ยจากที่แบบว่ามันเละๆแบบเนี้ย นั่นแหละแล้วหยุดอ่ะอันนี้อีก เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวเอารูปลงใต้ไลฟ์ให้นะคะก็ประมาณนี้อาหารข้างดีลูก ใช่ ก็จะเป็นสิวประมาณนี้เลยนะคะ ของฟิวที่มาทำไปประมาณ8ครั้งนะคะ แล้วก็ร่วมกับการใช้แบบผลิตภัณฑ์เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ยังไงก็ยังมีอุดตันอยู่ก็ต้องดูแลกันแบบต่อเนื่องนะคะ เคสของฟิวเนี่ย จริงๆเราจะให้คุมในส่วนของอาหารด้วย ต่อไปสักค่ะลูกแบบคุมได้ไหมคะคุณลูก
ได้
ได้ กี่เปอร์เซ็นต์
70ครับ
70% นะคะ แต่แอดมินบอกว่าแบบเวลาส่งการบ้านมาเนี่ยนะคะ คือน้ำจิ้มนางจะแบบว่าเต็มมากนะคะ เอาเป็นว่าแบบประมาณสัก 60-70% เนาะที่ทำได้ ก็ยังทำไม่ได้ 100% นะคะ ในส่วนของแบบว่าโปรแกรมที่เราวางไว้ให้นะคะ แต่ก็ถือว่าแบบโอเคขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ จากตอนแรกที่แบบว่ามาแล้วแบบหน้ามันแบบเนี้ย จนคุณพ่อแบบเครียดมากอะ่ะ เพราะว่าคุณพ่อแบบว่าบ่นว่าแบบคุณแม่แบบว่าพาไปแบบ ที่ไหนมาอย่างเงี้ย หันอีกทีสิลูก หันซ้ายหันขวา หันหน้าหันหลัง <laughs> ล้อเล่น โอเค อย่างเคสน้องฟิลเนี่ยค่ะ เราก็จะทำเป็นทรีทเมนต์คือด้วยความที่เขาเป็นเด็กวัยรุ่นเนาะแล้วก็ยังแบบว่าเหมือนแบบผ่านการแล้วก็ผ่านการรักษาด้วยยามาด้วย แล้วก็แบบเปลี่ยนมาค่อนข้างหลายที่น้องนะ เปลี่ยนมาค่อนข้างหลายที่แล้วก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการปรับในส่วนของโปรแกรมหรือว่าอาหารที่เราแบบว่าทำให้อย่างเงี้ย แต่ว่าดูแลพวกเด็กๆเนี่ยประมาณ 70% ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะดูในส่วนของอาหารให้ด้วยนะคะ ในส่วนของโปรแกรม แล้วก็ทรีทเมนต์ที่ทำเนี่ยก็จะเป็นทรีทเมนต์ที่เน้นในเรื่องของการปรับสมดุลพื้นผิวลดแบบพวกการระคายเคือง แล้วก็ ลดเอามาตอนแรกๆตอนนั้นมีคันด้วยใช่ไหมลูก
ครับ
มีคันแล้วมันเละอ่ะมันแบบค่อนข้างแบบว่าหนักพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางทีมพุ่งประเด็นไปในเรื่องของการลดการทำงานของต่อมไขมันเลยให้3ตัวแต่โชคดีที่ฟิลเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เหมือนแบบหน้ามันอยู่แล้วอะค่ะเราไม่ต้องปรับพื้นผิวให้ถึงแม้ว่าน้องเขาจะรักษาด้วยยามาก่อนแต่ว่าพื้นผิวคือไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับนะคะแต่สำหรับบางเคสเนี่ยถ้าผ่านการใช้ยามาแล้วน้ำใต้ผิวแบบมันเหือดไปแล้วมันค่อนข้างแห้งอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบปรับในเรื่องของพื้นผิวให้ก่อนแล้วถึงจะแบบว่า add ในส่วนของการลดการทำงานของต่อมไขมันให้นะคะของฟิลตอนนั้นน่ะจากสภาพเมื่อกี้ ประมาณใช้เวลาประมาณ2 เดือนก็ค่อยๆแห้งลงนะคะแล้วตอนนี้ก็สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> ก็โอเคขึ้นเลยนะคะทำไป8 ครั้งสำหรับของน้องฟิลถ้าใครมาทีหลังนะคะไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงแล้วก็มีทั้งน้ำเลือดน้ำหนองแบบคือแบบมันค่อนข้างหนักอะเนาะ ผ่านเลเซอร์ผ่านแบบทุกอย่างมาแล้วอะค่ะจนสภาพมันแบบว่าประมาณนี้แล้วก็มาที่ศูนย์ของเรานะคะแล้วก็ใช้เวลาไปประมาณแบบ8 ครั้งนะคะอยู่ที่ประมาณ2 เดือนก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังเหลือบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อก็เริ่มให้เก็บพวกอุดตันแล้วก็พวกรอยอะไรอย่างเงี้ย บอกทุกคนไว้ก่อนเนาะว่าการที่เซลล์ผิวมันจะฟื้นตัวจากการที่เราไปใช้เคมียามาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 3-6 เดือนนะคะถ้าเป็นเคสแบบระดับฟิลแบบเนี้ยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีสิวอุดตันประเภทเดียวนะคะมันก็มีทั้งแบบสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตันด้วยแล้ววันนั้นคุณพ่อแบบเข้ามาสรุปผิวก็ถามคุณพ่อนะคะก็คงไม่เอาแบบ ไม่มาเผาร้านแล้ว <laughs> เพราะวันแรกที่คุณพ่อมานี่แบบคุณพ่อแบบ แบบ กดดันทีมมากอะ <laughs> คือยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่หาแต่คุณพ่อมา ดีมาก <laughs> ครอบครัวนี้แบบเป็นครอบครัวที่น่ารักมากนะคะ ยังไงก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะคือถ้าเป็นสิวอักเสบแบบนี้ค่ะคือที่นี่จะแบบว่าง่ายมากนะคะสำหรับใครที่แบบเละมาแบบนี้จริงๆเหมือนของน้องฟิวเนี่ยหลายคนจะมองว่าหุ้ยมันดูแบบดูหนักจังเลยดูแบบมันดูจะหายยากอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับที่นี่แล้วถ้าเละๆแบบนี้นะคะสิวมันขึ้นแบบผ่านกระบวนการเละๆคือผ่านกระบวนการแบบว่าการอักเสบไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปได้เร็วขึ้นนะคะแต่ที่มันยังเหลืออยู่เนี่ย คือตอนนี้มันยังค้างในเรื่องของการอุดตันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูในส่วนของอุดตันต่อเพื่อให้อุดตันเนี่ยมันค่อยๆฝ่อตัวนะคะแล้วก็หลุดออกไปจากผิวเนาะหลุดออกไปจากผิวได้เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเรียบขึ้นพออุดตันไม่มีปุ๊บเนี่ยการอักเสบมันก็จะลดลงไปมากกว่านี้แต่ไอ้ตรงแรกๆที่มาแบบเละๆแบบนั้นนะคะเราก็ต้องทำให้มันแบบว่าฝ่อตัวแล้วแห้งก่อนแล้วตอนนี้แบบว่าก็คือโอเค ประมาณ8ครั้งเข้าไปนิดนึงก็ได้ลูก อ่ะเอียงแล้วก็เอียง <laughs> โอเคหวังพ่อคุณพ่อจะพอใจนะคะแต่ว่าวันที่สรุปผิวคุณพ่อก็บอกแล้วว่าโอเคขึ้นนะคะแล้วก็ เดี๋ยวให้น้องทำในส่วนของสิวอุดตันต่อแล้วก็ในส่วนของรอยต่อนะคะยังไงใครที่มีปัญหาเหมือนน้องฟิวนะคะก็สามารถแบบโทรเข้ามาปรึกษาหรือว่า add ไลน์ศูนย์เข้ามาสอบถามได้นะคะ @habc หรือว่า inbox เข้ามาสอบถามในเพจของเราได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทางแอดมินเขาตอบเบื้องต้นให้นะคะโอเคขอบคุณน้องฟิลมากๆเลยนะคะที่มาวันนี้ไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> น้องตื่นเต้นค่ะน้องตื่นเต้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้ถ้าน้องฟิลบอกว่าดีขึ้นกว่านี้นะคะจะให้น้องฟิลเนี่ยมาไลฟ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวขอไปจัดการสิวอุดตันกับไอ้พวกรอยสิวของฟิลก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมา ทิ้ง before after หน้าเพจไว้ให้เนาะโอเค ถ้าใครสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะน้องฟิวค่ะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวฟิวไปทำทรีทเมนต์ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันไลฟ์ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ